สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอั๋น ภูวนาถโพสต์ไอจีถ้าผมเป็นนายกผมจะสั่ง Lock Down ดีเจพิธีกรชื่อดังอั๋น ภูวนาถคุณพลินโพสต์ข้อความลงอินสตาแกรมส่วนตัวอั๋น ภูวนาถพร้อมกับมีข้อความว่า จะสั่งหลายวันก่อนหน้านี้แล้วด้วยไม่ได้บอกว่าใครผิดแค่บอกว่าถ้าเป็นผมผมจะทำแบบนี้และข้อความในโพสต์ก็ระบุไว้ว่าถ้าผมเป็นนายกผมจะสั่ง Lock Down โดยได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเช่นควรแล้วนะคะที่เราอยู่จะไม่มีเตียงให้คนไข้แอดมิดแล้วอีกท่านบอกว่าหนูก็เป็นมนุษย์เงินเดือนธรรมดาคนหนึ่งยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยค่ะรอนานแค่ไหนก็ไม่รู้ค่ะเป็นต้นท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ ดอท คอม ขอบคุณครับ